โอเคผมก็สึ่งเข้าสู่ช่องแซนลี่คริปโตนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์กราฟตัวของ Bitcoin นะครับอ่ะแล้วก็ก่อนอื่นผมก็ถ้าหากว่าใครนะครับที่สนใจนะอยากที่จะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกเข้ามาได้ก็จะมีขั้นต่ำยี่สิบ บาท แปดสิบ บาท และก็ สามร้อย บาทนะครับซึ่งก็อ่าไอตรงแบบทั่วไปนะครับที่เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ และก็ ห้า เอ็กซ์ เนี่ยสามารถที่จะขอเหรียญให้วิเคราะห์ได้ในช่องเลยนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตในคลิปประจำวันแบบนี้ หรือว่าจะให้อัปเดตในส่วนตัวก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็น หมื่น บาทเนี่ยก็จะเป็นอ่าเหมือนจ้างผมทำงานเหมือนจ้างผมเป็นนักวิเคราะห์นะครับก็สามารถที่จะพูดคุยส่วนตัวที่เป็นอ่า ไลน์เบอร์โทรหรือว่า Facebook นะครับหรือติดต่อโทรคุยกันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับกรณีวันที่ผมทำงานอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะปรึกษาได้ไม่จำกัดนะครับอันนี้ก็จะเหมือนจ้างผมทำงานนะครับอ่ะก็ก่อนอื่นนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว กราฟบิตคอยน์กันเลยดีกว่าละกัน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ในเชิงที่เป็นในภาพย่อยที่ลึกซึ้งลงไปให้เยอะเลยกันจากคลิปที่ผ่านมา สองสาม คลิปเนี่ย คือเราวิเคราะห์ไปแนวเชิงที่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยมันมันเดี๋ยวก็มี trend line บ้าง เดี๋ยวก็มีอะไรบ้าง แต่เรายังแต่ช่องเราเป็น Elliott Wave จัดๆใช่ไหม เรายังไม่ได้วิเคราะห์อะไรที่มันเป็นในเชิง Elliott Wave จัดๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ full หนักขนาดนั้นเลย ดังนั้นวันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้นะครับว่าเออเนี่ยในมุมของการวิเคราะห์ในเชิง Elliott Wave แบบจัดๆหนักๆเนี่ยคือในมุมผมเนี่ยต้องวิเคราะห์ตรงนี้ยังไง Bitcoin ใน time frame ย่อยหนึ่งชั่วหนึ่งชั่วโมงหรือว่าโซน สิบห้า นาทีเนี่ยคือมันต้องวิเคราะห์ยังไงให้มันเห็นภาพชัดมากขึ้น แล้วก็มันมีความใกล้เคียงมากขึ้นนะครับอ่ะก่อนอื่นนะผมก็ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกกันเลยนะว่า Bitcoin เนี่ยคือผมจะวิเคราะห์แค่ในเชิงตัวนี้นะเชิงที่แบบว่าในคลิปเนี้ยผมจะวิเคราะห์ในเชิงว่าในกรณีที่อยู่ตัวกราฟมันจบอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับตรง all time high ล่าสุดตรงเนี้ยเดี๋ยวจะวิเคราะห์ไปให้ว่าเออเนี่ยในเชิง Elliott Wave แล้วนะคือ การที่มันจะไม่เกินจุดเนี้ยมันคือการที่จะเป็นในลักษณะที่ผมจะวิเคราะห์ไปหลังจากนี้นะครับแล้วก็จะมีหลายๆอย่างเข้ามาสอดคล้องด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับก็ตรงนี้นะครับก็คือตัวของกราฟบิตคอยน์เดี๋ยวผมเปิดสัก time frame หนึ่งอ่าสักสี่ชั่วโมงแล้วกันอ่ะสักสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าดูตัวกราฟเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าคืออย่างแรกนะอ่าแก่นแท้ของ Elliott Wave ก็คือทฤษฎี Dow Theory นะ Dow Theory แก่นแท้ของมันอีกก็คือการที่ราคาไม่หลุด low ใช่ไหมอ่ะตอนแรกขึ้นมาปุ๊บอ่ะขึ้นมาทำ high ตอนนี้เห็นปะลงมาทำ low แล้วเห็นใช่ไหมอ่ะแก่นแท้ของมันเกิดละจุดแรกนะครับจุดที่สองแก่นแท้ของมันเนี่ยก็คือถ้าหากว่าขึ้นไปแล้วไม่เกิน high และมีการหลุด low ตรงนี้ลงมาอ่าเห็นใช่ไหมอันเนี้ยทฤษฎี Elliott Wave ก็จะก่อบังเกิดอย่างเห็นได้ชัดอ่าแล้วมันก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นในเชิงแก่นแท้ของตัว Dow Theory อันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีของตัว Elliott Wave อย่างแรก ดังนั้นตรงเนี้ยมันได้ข้อที่หนึ่งมาละ ก็คือหลุด low ตรง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สองพัน นะครับอ่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน หลุดมาละนะครับ ต่อไปนะครับก็คือขึ้นไปนะก็คือไม่เกินตัวของ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย all time high ถ้าขึ้นไปสักประมาณสักโซน อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตรงเนี้ยอ่ะอยู่ในกรอบเนี้ยขึ้นไปครับ และมีการปรับตัวลงมา และมีการหลุด low ตรงราคาที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันสองร้อย เนี่ยอ่ะจะเห็นได้ชัดว่าตรงเนี้ยคือจะก่อเกิดละตามทฤษฎี Dow Theory แล้วก็จะมีการหลุด low ลงมาในเชิงของตัวภาพย่อย แล้วก็จะเริ่ม ก่อให้เกิดแรงเทขายลงมา หาเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับ บวกกับก็จะมีการเทขายของชุดแรกนะครับ ของตัว ทฤษฎี Dow Theory แล้วก็ตัวของ trend line มันก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็อะไรหลายอย่างใช้ได้แล้ว แล้วก็หลายคนก็คงที่จะเริ่มมีการเทขายลงมานะ เพราะว่ามันเริ่มมีการหลุด low ลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ของตัว Bitcoin เนาะ คือหลุด low รอบแรกอ่ะ มันอาจจะเป็นแค่การหลอกก็ได้ แต่ถ้าเป็นหลุด low รอบสองเนี่ย แล้วหลุดลงมาให้เห็นได้ชัดเลยเนี่ย มันจะคือการหลุดที่โอกาสในคนที่เขาจะเริ่มขายหนักจริงๆอ่ะ มันเป็นไปได้สูงนะครับ ดังนั้นก็คือมันก็จะเข้าทฤษฎีเลยว่าเออเนี่ย Elliott Wave เนี่ย ถ้าว่าอยู่มันมีการปรับตัวลงมาเป็น wave หนึ่งอ่ะนี่ทำ wave สองหรือ wave สามเนี่ย wave สามมันมีแรงเทขายหนักอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นแค่ลักษณะ A B C อะไรเงี้ย ถ้าเป็น A B C ก็อาจจะเป็น A ตรงนี้ทำ B ตรงนี้ทำ C C มันก็ลงแรงอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ดังนั้นก็มันเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน คือมันก็ลงแรงเหมือนกันอยู่แล้วในเชิงตัวสักสี่ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูในเชิงภาพย่อยแล้วกัน ในเชิงของการวิเคราะห์ตรงนี้เนาะ ว่าลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ คือตัวกราฟเนี่ยเอาตรงๆนะสำหรับแอดน่ะ ถ้าหากว่าเรานับโดยที่เราไม่ต้องสนอะไรเยอะนะครับ แบบว่าไม่ต้องคิดว่ามันจะเป็นหลักสามหรือหลักห้าหรืออะไรเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าให้แบบแอดหลับตานับหรือแอดแบบดูการนับคร่าวๆอ่ะ อาจจะนับได้เหมือนหลายคน ก็คือนับได้ว่ามันคือลักษณะที่ลงมาเป็น A แล้วตรงนี้เป็น B แล้วตรงนี้เป็น C นะครับ อ่ะ ตรงเนี้ยลักษณะที่เขาขึ้นไปเนี่ยเขาเป็น X นะครับ เห็นปะ แล้วตรงเนี้ยลงมาขึ้นชุดหนึ่ง A ตรงนี้ขึ้น B ตรงนี้ลง C นะครับ เห็นปะ แล้วก็มาจบตรง low ตรงนี้ประมาณโซน หนึ่งแสนเจ็ดพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับ นี่ อันนี้คือในกรณีที่แบบว่าเรานับโดยที่เราไม่ต้องสนอะไรมาก เราเห็นกราฟแบบไหน เราจับตัวของข้อมูลยัดแบบนั้นนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าถ้าหากว่าเรามาวิเคราะห์อีกทีในเชิงของตัวแบบว่า เฮ้ยเนี่ย ถ้ามันลงเป็น small wave อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ คือ small wave อ่ะ มันไม่จัดอยู่ในหมวดที่มันเป็น trend imploding ที่เป็นตัวของคลื่น motif ที่เป็นรหัสห้าอ่ะ พอพูดแบบนี้หลายคนงงว่า เฮ้ยนะ ทำไมทำไมหลายคนที่เขาสอนเลยเขาบอกว่า small wave คือรหัสห้าใช่ไหม แต่จริงๆ คือตามหนังสือจริงๆอ่ะ มันเป็นได้แค่รหัสสามไม่ว่าจะเป็นอ่าหนังสือที่เป็น อ่า Elliott Wave Principle ที่เป็นสีฟ้าหรือว่าเป็น New Wave ที่เป็นสีแดงเนี่ยอ่ะไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีต้นฉบับไหนอ่ะก็คือไม่มีอันไหนที่บอกเลยว่ามันคือคลื่น motif มันคือคลื่น sideway แต่ว่าผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเลยทำให้คนเขาเข้าใจผิดกันกลายเป็น ห้า อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าพูดโดยหลักต้นฉบับจริงๆ ตามเทคข้อมูลจริงๆอ่ะก็คือมันคือ สาม นะครับ อ่ะอันนี้บอกไว้ก่อน แต่แต่นะ แต่ว่าถ้าใครที่จะมาประยุกต์เพื่อให้มันกลายเป็นห้าเนี่ยถามว่ามันเป็นไปได้ไหมจากที่แบบว่าผมใช้มานานมากแบบคือวิเคราะห์ Elliott Wave มา สามสิบ ปีเนี่ยก็คือเอาตรงๆนะสำหรับผมอะคือตามหนังสือถึงมันจะบอกว่ามันเป็นได้แค่ สาม แต่ว่าอยู่คนไทยหรือคนส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเป็น ห้า ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอะคือสำหรับผมผมว่ามันจะเป็น ห้า หรือมันจะเป็น สาม ก็ได้ทำไมผมถึงพูดแบบนี้อ่ะเห็นไหมคืออย่างแรกคือด้วยความที่คนที่เขาบอกจริงๆอ่ะคือบางทีเขาอ่ะอาจจะตกผลึกจนมันมองว่าเฮ้ยเนี่ยบางทีการเคลื่อนที่ของตัวกราฟเนี่ย มันเป็นลักษณะที่มันเป็นเป็นในเชิงที่บอกว่ามันเป็น อ่า small x wave ได้แล้วก็อยู่ๆมันมีการลงแรงเงี้ยแต่จริงๆ คือในแก่นแท้ของมันจริงๆอ่ะคือไอ้คลื่นที่ลงตรงเนี้ยนะครับที่ลงตรงเนี้ย จริงๆ คือมันไม่ใช่ small small x wave นะถึงมันจะมองเป็น ห้า ได้ก็จริงนะ เป็นคลื่น motif ได้ก็จริงอะแต่มันไม่ใช่ small x wave นะจริงๆอ่ะมันคือตัวนี้นะครับมันคือตัวที่เป็นอะไรวะไอตัว channel อ่ะที่เขาเรียกว่า extension dot extension dot unidentified อะไรเงี้ยอ่ะก็คือเป็นคลื่น motif แบบไม่ระบุประเภทนะครับแล้วมันจะลงมาเป็นสักประมาณสักอ่าประมาณ เก้า สวิงอ่ะตามในหนังสือของตัว Elliott Elliott Wave Principle นะครับแต่ว่าหลายคนเขาไม่สอนตรงนี้กัน เพราะด้วยความที่มันนับไม่ได้ไง แล้วเขาก็เลย และผมมองว่านะเขาอาจจะใช้ เทคนิคโดยการที่เป็น guideline ให้คนเข้าใจง่ายนะครับ ก็คือโดยการที่ว่า เอ้ย งั้นก็ถ้าหากว่ามันเป็นลักษณะที่มันคล้ายคลึงอีกไอ้ small wave หรือเป็น small wave น่ะก็ให้ค่าไปเลยจบ มันก็จะทำให้คนไทยหรือคนที่ไปเรียนรู้ หลังจากนั้นน่ะเขาเรียนรู้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแค่ ในเชิงของตัวที่เป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับ ก็ส่วนตัวเนาะจะใช้อะไรคือมันไม่ผิดเลย แต่ส่วนตัวคือถ้านับแล้วมันเป็น guideline แล้วเทรดได้นะอ่ะก็คือมันจะมีการนับสองแบบคือนับแล้วเทรดได้ กับนับแล้วเพื่อวิเคราะห์ให้ถูกต้องจริงๆตามทฤษฎีนะครับ อันนี้มันก็จะมีสองอย่าง ดังนั้นคืออยู่ที่ว่าชอบแบบไหนนะครับ ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมพูดตรงๆคือตรงเนี้ยจริงๆคือมันไม่ใช่ small wave ไอ้ small wave มันเป็นลักษณะที่มันเป็น ตัวของเอ่อ extension not identify นะครับ ก็คือเป็นตัวของคลื่น motive ลงมา แล้วก็พอมีการเกิน channel ไปนะตรงเนี้ย มันก็จะเป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือราคามันจบเทรนแล้วนะครับเห็นใช่ไหมมันก็เลยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยในบางทีนับเป็น smash wave นะมันทำให้มันดูนับง่ายนะครับ แล้วก็พอจบปุ๊บเบรกตัวของ channel ไปก็คือชัดเจนเห็นใช่ไหมครับอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ในเชิงลึกเลยนะ <laughs> แบบว่าเป็นแค่คลื่นตัวหนึ่งแต่ว่ามาประมาณเกือบจะสิบนาทีเห็นใช่ไหมดังนั้นคือตรงเนี้ยที่เราได้ก็คือเราได้ว่าเออเนี่ย low มันอยู่ประมาณโซนหนึ่งแสนเจ็ดพันสองร้อยใช่ไหมดังนั้นต่อไปเนี่ยถ้าเราอยากเช็คให้ให้ดูอีกรอบจริงๆอ่ะเราก็ invert นะครับก็คือกลับด้านสเกลของตัวกราฟเนี่ยแบบนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปรับเป็นสักสี่ชั่วโมงแล้วกัน จะเห็นได้ชัดว่าตรงเนี้ยก็คือตัวของ Bitcoin เขาเนี่ยก็คืออันนี้คือกลับด้านนะ ตอนแรกอะมันเริ่มมีการลงมาเห็นใช่ไหมลงมานะครับเห็นไหมแล้วก็แล้วก็ชนะ trend line เห็นใช่ไหมอย่างแรก trend line ชนะ อย่างสองเลยคือตรงเนี้ยเขาลงมาปุ๊บอ่ะลักษณะฟอร์มเหมือนตรงนี้ทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นปะคือหน้าตามันดูได้เห็นปะเนี่ยมันดูเป็นลักษณะอะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆ impulse wave นะครับแล้วก็มีการเบรกขึ้นแรงไป แล้วก็ตรงเนี้ยมีการเบรกขึ้นไปน่าจะสักประมาณ หกสิบจุดแปด เนี่ยเห็นปะเนี่ยขึ้นไป หกจุดแปด นะครับอ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยเข้า gap แรกแหละของตัว Elliott Wave ของตัวผมแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยไอตัวของราคาที่เป็นจุด หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย เนี่ยมันอาจจะเป็นจุด low แล้วก็ได้นะครับประมาณครึ่งนึงละเพราะว่าอย่างแรกคือคลื่นที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเร็วนะครับอ่ะแล้วก็ขึ้นมาแตะ หกสิบจุดแปด แล้วเห็นใช่ไหมแล้วก็เวลาในการที่มันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับอย่างที่สองเลยคือตรงเนี้ยนะครับทำได้ก็คือถ้าว่าตัวของกราฟเขาเนี่ยก็คืออยู่ๆเขาเริ่มมีการแบบ sideway แล้วก็เริ่มยื้อเริ่มแบบยก low เริ่มอะไรแบบว่าให้เห็นได้ได้ชัดเป็นฟอร์มดีกรีใหญ่อะตรงเนี้ยอาจจะรอถึงประมาณโซนสักกลางเดือนกันยาหรือประมาณปลายเดือนกันยาตรงเนี้ยแล้วก็แล้วก็ถ้ามันไม่หลุด low แล้วมันไม่ลงหลุดมาเยอะจริงๆอ่ะอ่ะตรงเนี้ยก็คือมันก็จะเริ่มปรับตัวขึ้นไปได้เลยครับอ่ะแต่พอเรามา invest กับกราฟเป็นหลักความจริงเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือการที่มันทำคล้ายๆที่เป็นลักษณะที่เป็นกราฟที่ลงมาเป็น wave หนึ่งแล้วตัวนี้เป็น wave สองหรือเปล่าที่ตรงนี้เตรียมทำ sideway wave สองแล้วลักษณะในตาม wave สองที่ผมบอกเนาะคือราคาเขาเนี่ยจะขึ้นไม่แรงคือโอกาสในการที่มันจะขึ้นมาเกิน หกสิบจุดแปด น่ะมันยากมากมากสุดก็อยู่ประมาณโซน ห้าสิบถึงสามจุดสองนะเห็นปะมันก็จะอยู่ประมาณโซนตรงเนี้ยประมาณโซน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยประมาณ หนึ่งหนึ่งสาม ถึง หนึ่งหนึ่งหก อ่ะประมาณนั้นอ่ะก็คืออยู่ในกรอบตรงเนี้ยไม่เกินนี้แล้วก็ปรับตัวลง wave สามอะไรประมาณเนี้ยอ่ะไม่ wave สามก็ C ตรงนี้ไม่หนึ่งก็ A ตรงนี้ไม่สองก็ B อะไรเงี้ยเนี่ยประมาณนี้ครับ ดังนั้นคือตรงเนี้ยผมเลยมองว่าเฮ้ยเนี่ยตัวของราคาของตัว Bitcoin เนี่ยถ้าวัดจากตัวของสเกลหลายๆอย่างนะครับบวกกับตัวของคลื่นเวลาหลายๆอย่างเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าจุดที่มันจะเริ่มที่มันจะเป็น wave B หรือ wave สองได้จริงๆเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้ครับมันจะอยู่ประมาณโซนช่วง สักประมาณตรงนี้เนาะ เดี๋ยวขอวัดดูแล้วกัน นี่คือตรงเนี้ยมันเพิ่งก่อกำเนิดมันประมาณโซนเรียกว่าประมาณ ประมาณ ยี่สิบ กันยา สิบเก้า กันยาถึง ยี่สิบ กันยาประมาณนั้นอ่ะมันถึงจะเริ่มเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยเนี่ยตัวของราคาเขาเนี่ยก็คืออาจจะ sideway ถึงประมาณนั้นแล้วเริ่มปรับตัวลงต่ออะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าอยู่แบบว่ามันไม่ใช่ตามที่แอดวิเคราะห์ไปเลยนะแล้วอยู่แบบมันหักหัวลงอย่างเดียวแล้วไหลอย่างเดียวนะอันเนี้ยให้คุณคิดไว้เลยว่าไอ้คลื่นที่ตอนแรกนะที่ผมวิเคราะห์ไปว่า มันเป็นลักษณะที่เป็นคล้ายๆแบบ อ่า extension not not identify ตรงเนี้ยที่แบบว่ามาจบตรงเนี้ย อ่ะก็คือมันไม่ใช่เลยนะมันคือคลื่นที่มันยังไม่จบคลื่นในภาพใหญ่ก็คือเขาไหลลงมา เพื่อที่จะทำตัวของหนึ่งคลื่นแต่ว่าข้างในตรงเนี้ยก็คือเป็น extension not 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 identify นั่นแหละนะครับอ่ะแต่แค่แบบว่ามันไหลลงมาเรื่อยๆเพื่อทำหนึ่งคลื่นให้ก่อกำเนิดจบแล้วไอ้คลื่นถ้าเป็นคลื่นแบบลักษณะแบบเนี้ยที่ไหลลงมาแรงแล้วก็นับได้ยากและใช้เวลานานนะมันคือคลื่นก่อกำเนิดของตัว time frame ใหญ่ไงนะครับ time frame ใหญ่มันไม่แปลกดังนั้นถึงตรงเนี้ยมันคือกรณียกเว้นในการที่แบบว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่ผมว่ามันเกิดได้ค่อนข้างยากนะครับคงอยู่ในเกณฑ์ที่มัน sideway ก่อนสักระยะหนึ่งแล้วเริ่มปรับตัวลงนะครับจะเป็นไปได้มากกว่าเนาะอ่าไม่ B ก็ wave สองนะครับ ดังนั้นก็ บิตคอยน์นะครับรู้แค่ว่าตัวของในคลื่นตรงเนี้ยเราเห็นได้ชัดแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยตัวของราคาเขาเนี่ยปรับจบตรงที่อ่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพันสองร้อย แล้วนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเขาปรับตัวเหมือนจะเป็นลักษณะที่เป็น ไม่แฟตก็ ก็อะไรบางอย่างแต่ผมมองว่ามันเป็นลักษณะเป็นคลื่น sideway อะไม่น่าซิกแซกนะครับซิกแซกเกิดขึ้นได้ยากมากนี่มันจะเป็นลักษณะที่เป็นกรอบไม่ channel เฉียงลงก็ประมาณเฉียงขึ้นนิดหน่อยประมาณนี้ นะครับ อ่าตรงเนี้ยก็คืออาจจะทำคลื่น A ละคลื่น A ขึ้นไวปกติละนะครับแล้วตรงเนี้ย อ่าเตรียมทำคลื่น B นะครับคลื่น B อาจจะ sideway แบบเดี๋ยวผันผวนเยอะมากอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ทำ C อะไรประมาณเนี้ยอ่าแล้วก็อาจจะลงมาทำ X อะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยว A เดี๋ยว B อะไรเงี้ยเดี๋ยว C เดี๋ยว D เดี๋ยว E อย่างเงี้ย B แบบนี้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย นะครับอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นแบบนี้แต่ว่าคือหลายคนอาจจะไม่นับว่าตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือถามว่านับได้หมดแหละ <laughs> มันไม่ผิดหรือบางทีก็อาจจะนับว่าเฮ้ยเนี่ยตรงนี้เป็น A หรือเปล่าตรงนี้เป็น B ตรงนี้ C ตรงนี้ D ตรงนี้ E หรือเปล่าจริงๆคือมันก็นับได้หมดแหละ อยู่ที่ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับมันไม่ผิดเลยเพราะด้วยความที่รูปแบบอ่ะมันถ้าว่าหน้าตามันได้อ่ะก็คือมันก็ถูกต้องนั่นแหละนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเอาเป็นแบบไหนแต่ว่าสุดท้ายคือ ตัวของที่เป็นแก่นแท้ของมันก็คือ sideway ขึ้นตลาดสามไหมนะครับ มันคือ sideway เพื่อลงต่ออะไรประมาณนี้นะครับอ่ะดังนั้นตรงเนี้ยก็คือ โอกาสในการที่ถ้ามันไม่ใช่เป็นคลื่นซิกแซกขึ้นไปใช่ไหมถ้าไม่ใช่ซิกแซกขึ้นไปอ่ะ หมายความว่าราคาเขาเนี่ยจะอยู่ในลักษณะที่ sideway แล้วก็มันก็จะเป็นก่อกำเนิดที่มันก็อยู่ประมาณโซน สามสิบแปดถึงห้าสิบ นะครับนี่เห็นปะจะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณโซนนี้แล้วก็มันก็จะไม่เกินไปไกลมากนะครับการที่ราคาจะขึ้นไปถึงประมาณโซน หนึ่งแสน หนึ่งแสนสองหมื่นดอลลาร์เนี่ยผมว่ามันเป็นไปได้ค่อนข้างยากแต่ถ้ามันขึ้นไปผมมองว่ามันควรที่จะขึ้นไปแล้วแบบว่าไปอยู่ได้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงมาเออแต่ถ้ามันขึ้นไปยืนแล้วก็อยู่แบบว่าทำทรง sideway อย่างเงี้ยอ่ะแบบเนี้ยก็คือโอกาสในการขึ้นต่อมันจะมีสูงแล้วนะครับอ่ะแต่เอาเป็นว่าคือด้วยความที่ Bitcoin เนาะพอพูดถึง Bitcoin มันก็ ด้วยความที่สภาพคล่องมันน้อยด้วยนะครับราคาเขาเนี่ยอาจจะขึ้นไป ถึงขนาดนั้นแล้วก็ sideway แล้วก็ปรับตัวลงแต่ถ้ามันเคสนั้นน่ะผมจะมองเป็นแค่ B มากกว่านะครับไม่ B ก็สวิงที่สองของตัวคลื่น extension not not identify ที่ไม่ใช่ตัวของ wave สองนะครับมันจะเป็นประมาณนั้นมากกว่านะครับในเชิงนั้นมากกว่าเนาะโอเคนะครับก็ Bitcoin ก็ประมาณนี้ด้วยกันก็คือเดี๋ยวรอดูอาการสักประมาณจนถึงประมาณช่วง กลางเดือนกันยาแล้วกันแต่ส่วนตัว ผมมองว่าประมาณโซนสิบเก้ากันยาถึงยี่สิบกันยาเราควรที่จะต้องเห็นอะไรได้เยอะกว่านี้แล้วแต่ผมว่าอะไรอย่างเนี้ย มันจะเป็น sideway ที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อไปก่อน ประมาณเกือบเกือบสิ้นเดือนอ่ะก็คือเดือนนี้ก็คือ sideway ไปก่อนสักระยะเราดูอาการว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับแต่ส่วนตัวคือแนวโน้มขาลงนะมันเริ่มมาแล้วเพราะด้วยความที่หนึ่งเลยคือตัวกราฟเขาเนี่ยมีการหลุด low อย่างแรกสองเลยคือพอเรา invert กราฟไปดู อ่าที่เป็นข้อมูลอีกฝั่งเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยเนี่ย มันเริ่มกลับตัวขึ้นมาสวยแล้วแล้วถ้าอยู่บอกว่าให้มันลงมาแล้วมันไม่หลุดมันอะไรเงี้ยแล้วมันขึ้นต่อตรงเนี้ยมันจะเริ่มเป็นจุดที่มันกลับตัวได้นะครับ นี่นะครับดังนั้นก็ การสรุปของ Bitcoin วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของตัว XRP คร่าวๆแล้วกันนะครับในเชิงของตัว Time Frame ย่อยนะครับ XRP นะครับ XRP ตรงเนี้ย คือถ้าผมเปิดสี่ชั่วโมงนะครับอ่ะอันนี้คือเดี๋ยวเราดูในเชิงของที่ที่ตัวเป็นว่าเป็นในใน time frame หนึ่งวันแล้วกัน time frame หนึ่งวันเนาะนะครับที่เป็นลักษณะที่เป็นกราฟกับกับหัวนะอันนี้คือกลับหัวเลยนะเราจะดูในรูปแบบใหม่แล้วกันคือถ้าเราดูในเชิงกลับหัวเนี่ยของตัว XRP เนี่ย คือตรงเนี้ยมัน ค่อนข้างจะบอกอะไรได้หลายอย่างนะพอเป็นลักษณะที่เป็นในเชิงกลับหัวนะครับก็คือถ้ามันขึ้นไปมันคือลงถ้ามันลงไปมันคือขึ้นนะอันนี้คือบอกไว้ก่อนนะคือในเชิงกลับหัวตรงเนี้ย อ่าถ้าเราดูอ่ะเราเห็นได้ชัดว่าราคามันมาจ่อตรงที่เป็นอ่าจุด low เก่าก็คือจุดตรง all time high เก่าอยู่ที่ สามจุดสาม ดอลลาร์ประมาณตอนปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ใช่ไหมอ่ะตรงเนี้ยคือมันมีการมาชนละ ดังนั้นคือตัวของ XRP อย่างที่ผมบอกคือมันมี สอง เคส คือ หนึ่ง เลยคือ ราคาเขาเนี่ยก็คือเริ่มปรับตัวลงอ่ะปรับตัวลงก็คือมีการแบบปรับตัวยาวไปเลย แล้วก็มาอยู่แถวโซนเดิมแล้วก็ sideway ต่ออีกรอบสักระยะใหญ่ๆไปต่อ อันนี้คือเคสแรกนะครับเคสแรก บอกว่าแบบว่าที่ที่ที่ทุกคนเข้าใจซึ่งจุดที่เป็นก่อกำเนิดที่มันจะห้ามห้ามหลุดห้ามอะไรก็คือประมาณโซน หนึ่งจุดเก้า ดอลลาร์ไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกลับกราฟไปอีกรอบหนึ่งเผื่อคนไม่ get นะครับก็คืออ่ะพอเป็นกราฟแบบนี้คนพอที่จะแบบว่านึกภาพได้ใช่ไหมอ่ะเป็นแบบเก่า นะครับนี่ประมาณนี้ อันนี้คือของเก่านะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ inverse กับกราฟเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อ่ะพอเข้าใจใช่ไหม นี่อ่ะประมาณนี้แต่ว่าเนี่ยผมจะดูในเชิงกับกราฟแล้วกัน มันจะได้เห็นข้อมูลอะไรอะไรได้มากขึ้น อย่างแรกคือจะเป็นในเชิงของตัวเส้นสีเขียวนะครับ อย่างที่สองก็คือราคาเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเขาจะปรับตัวลงไปต่อยาวๆ แล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยๆ ปรับตัวขึ้นอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็มา sideway จุดเดิมอะไรประมาณเนี้ยนี่ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเส้นเส้นสีเหลืองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เส้นสีเหลืองเนี่ยตัวเนี้ย มันคือ bull run ที่ เรากำลังหมายตาอยู่ก็คือที่ผมวิเคราะห์ไปอยู่นะครับ ว่าเฮ้ยเนี่ยราคาเขาเนี่ยจะปรับตัวไปต่ำๆคือ สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็คือกรณีที่เป็น ห้า extension ไป ก็คือตรงเนี้ยยังไงก็ต้องลงไปถึง สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ เห็นใช่ไหมนี่ราคามันก็จะไปต่อประมาณนี้ ดังนั้นตรงเนี้ยก็คือแผนเนี่ยพอทุกคนพอจะเห็นชัดเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมกลับกราฟเป็นลักษณะที่เป็นรูปแบบปกติแล้วกันนี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นแบบว่าที่ไม่ใช่ log algorithm มันจะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าไม่ใช่ log log algorithm เนี่ยกราฟมันจะเป็นประมาณนี้เลยครับนี่มันก็จะแบบว่าบุ่มขึ้นไปก็คือตัวกราฟเก่าอ่ะคือมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมที่ทุกคนเห็น แต่ถ้าว่าอยู่ๆมันมันเกิดกราฟที่แบบว่าเป็นเส้นสีเหลืองมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เป็นแบบว่าภูเขาที่ไต่ขึ้นไปแบบสูงมากอ่ะแล้วก็มีกับตัวลงมาที่อย่างรุนแรงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือที่มันกลายเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าคือผมใช้ในตัวของลักษณะที่เป็น log scale มันเลยทำให้มันเห็นภาพอะไรได้ชัดกว่า แล้วมันดู สูงมาเยอะอะไรเงี้ยอ่ะพอเห็นภาพใช่ไหมว่าเฮ้ยเนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะที่มันเป็นขึ้นแบบเนี้ยคือมันจะเป็นแบบว่าภูเขาขึ้นแบบนี้แหละ แล้วคุณนึกสภาพดิต่อให้คุณซื้อราคาปัจจุบันตรงเนี้ยอยู่ที่ สองจุดแปด ที่คุณมองว่าสูงแล้วอะถ้าเทียบกับว่ากราฟที่มันจะไปขนาดเนี้ยเห็นปะเนี่ย มันยังดูต่ำอยู่เลยเห็นใช่ไหมอ่าเห็นไหมเห็นปะดังนั้นคือเนี่ยคือจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเออเนี่ยภาพที่เราจะเห็นน่ะมันจะเป็นประมาณนี้ในกรณีที่อยู่มันจะขึ้นนะครับ แต่ถ้าอยู่มันมันลงเนี่ยตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะไปให้ดูแล้วกัน ถ้ามันถ้ามันอยู่มันลงเนี่ย คือมันจะเป็นลักษณะที่เขาเนี่ย ก็จะบอกว่าเริ่ม ขึ้นไปอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็มีการลงมา sideway หน่อยแล้วก็เริ่มไต่ไปเรื่อยๆตรงเนี้ยอ่ะยาวแล้วก็ไต่ขึ้นมา sideway อ่ะคือถ้าในเชิง Elliott Wave ตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะที่ตรงเนี้ยขึ้นเป็น A แล้วตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะมันก็จะประมาณนี้ครับในเชิงของตัว Elliott Wave นะครับก็จะเป็น A B C ขึ้นไปหรือถ้าไม่ใช่ A B C ขึ้นไปนะตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สามแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็จะเป็น A B C แต่ผมว่าโอกาสเป็น A B C มากกว่าแล้วก็เป็น X แล้วมันเขาก็ทำ A B C D E อะไรประมาณนี้แบบ sideway ยาวๆสักหน่อยแล้วค่อย ลงแล้วแล้วค่อยแบบขึ้นอีกรอบในในอีกชุดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนี่นี่นะเนี่ยเขาก็จะลงมา sideway อีกรอบแล้วก็ให้เราเก็บของแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นไปอีกชุดหนึ่ง นะครับของตัว XRP นะครับก็จะประมาณนี้ให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดในกรณีที่อยู่ว่ามันไม่ขึ้นนะอ่าถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยคือมันก็จะลงหนักแต่ถ้ามันขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นหนักเหมือนกันแต่ขึ้นแล้วก็จะลงหนักนะครับแต่ว่า คือคริปโตมันไม่เป็นอะไรที่มันคงกระพันเหมือนบิตคอยน์หรอกที่ถ้ามันไม่ใช่ proof of work หรือว่ามีการยอมรับที่บอกว่าใช้งานกันทั่วโลกจริงๆหรือความต้องการ มากกว่าหรือความต้องการแบบเยอะมากจริงๆอ่ะก็คือยังไงคือสุดท้ายถ้าราคามันขึ้นไปสูงมากๆสุดท้ายมันก็ต้องมีการขายแล้วไอ้กราฟที่ขึ้นได้อะมันขึ้นเพราะมีคนซื้อไม่ใช่เพราะว่ามันขึ้นเพราะอยู่กราฟมันขึ้นเองนะครับส่วนไอ้กราฟที่มันลงอ่ะมันลงได้เพราะว่ามีคนขายนะครับไม่ใช่ว่ากราฟมันลงเพราะอยู่มันไหลลงเองหรือมันไหลลงตามแรงโน้มถ่วงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็อันนี้คือบอกให้ทุกคนทราบว่าเออจริงๆคือมันเป็นประมาณนี้นะครับก็ในคลิปนี้นะหวังว่าทุกท่านจะได้อะไรหลายอย่างเยอะนะครับอ่ะก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะผมแล้วก็ก่อนอื่นแล้วผมก็ถ้าว่าใครที่สนใจนะครับอยากที่จะสนับสนุนผมครับ สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้ผมก็จะเป็นขั้นต่ำยี่สิบ บาท แปดสิบ บาท สองร้อย บาทนะครับอ่ะส่วน หนึ่งหมื่น บาทนะสามารถที่จะสมัครใน YouTube ก็ได้หรือว่าจะไปสมัครส่วนตัวก็ได้นะครับก็ติดต่อใน Inbox ที่เป็น Facebook Fanpage ของผมได้นะครับแล้วก็เข้ามาคุยกันก่อนเข้ามาปรึกษากันได้นะครับฟรีๆไม่มีปัญหาไม่คิดตังค์นะครับก็สามารถที่จะถามได้ว่าเฮ้ยเนี่ยได้อะไรบ้างอะไรอย่างนี้บ้างแล้วก็เร็วๆเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีการทำหนังสือหรือไม่ก็ทำเป็นทางฝั่งของตัวชมรมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาประกาศในตัวของทางช่องอีกรอบนะครับแต่คิดว่าคงอีกนานสักระยะหนึ่งเพราะว่าจริงๆคือตอนแรกอาจจะขายคอร์สแต่มองว่าขายคอร์สมันก็มันมันดูแบบว่ามันไม่ได้ดูแลมันไม่ได้ดูแลอย่างอย่างชัดเจนแต่ว่าถ้าเราทำเป็นชมรมเนี่ยคือมันก็เหมือนกับโรงเรียนเหมือนมหาลัยอะที่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันมันเติบโตไปด้วยกันมันเรียนไป ได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็จะมีแบบว่าการเก็บในการเข้าตัวของชมรมอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นการดูแลตลอดที่ไม่ได้ว่าขายคอร์สแบบว่าขายแล้วปล่อยทิ้งเนี่ยเพราะว่าผมมองว่า อ่าถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะมันจะเหมือนกับใครหลายคนที่เคยทำแล้วก็กับคนที่เขาทำแล้วปล่อยทิ้งมันจะดูแบบว่าไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับส่วนตัวที่ผมอยากทำชมรมเพราะว่าอยากเติบโตอยากที่จะเติบโตแล้วก็อยากที่มีสังกัดของตัวเองในอนาคตด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ในการสำหรับตัวของคลิปนี้นะครับ